มื้อนี้ยายสิต้มจับฉ่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผักกาดขาวกะหล่ำเนาะค่ะ กระดูกหมูหมูสามชั้นค่ะ มะระเนาะค่ะเนาะ เห็ดหอมค่ะ พริกไทยค่ะ กระเทียมยายสับไว้เนาะค่ะเนาะ ยายสิเตรียมต้มจับฉ่ายแล้วเนาะค่ะ โดยเอาหมูลงหม้อก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายสิเริ่มต้มจับฉ่ายเนาะค่ะเนาะ ยายจะเอาหมูลงก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้หมูสามชั้นกับกระดูกหมูเนาะค่ะ น้ำยายก็เริ่มเป็นฟอดแล้วเนาะค่ะเนาะยายสิบ่ให้น้ำเดือดเนาะค่ะ เพราะว่าขันน้ำเดือดแล้วกระดูกหมูสิเปื่อยยาก ยากเนาะค่ะเนาะพอน้ำเป็นฟอดปั๊บยายก็สิเอาลงเลยเนาะค่ะ ยายเตรียมเครื่องปรุงกันเนาะค่ะเนาะ ความเตรียมพร้อมไม่มี ยายเอาฝา ปิดฝาไว้ด้านล่างเนาะค่ะเนาะ กระดูกกระดูกหมูก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว ยายสิสอนฟองออกเนาะค่ะเนาะ ช้อนฟองออก ยายพอน้ำเดือด ปุดปุดนิดนึงยายก็เอาหมูลงเนาะค่ะ กระดูกหมูก็สิเปื่อยเร็วเนาะค่ะเนาะ ช้อนฟองออกแล้วยายก็สิใส่พริกไทยเนาะค่ะ ยายบุบพริกไทยใส่สิบเม็ดเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีตังโอเนาะค่ะเพราะว่า แม่ค้าบ่มีมา ยายก็เลยสิบ่ได้ใส่เนาะค่ะ อาจจะใส่ที่หลังเนาะค่ะเนาะ ใส่เห็ดหอมลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยมะระเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ ตามด้วยมะระ มะระยายก็ เริ่มสีเหลืองแล้วล่ะมันก็สื่อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาให้เดือดสักพักเนาะค่ะ จับฉ่ายมะระผักรวมมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวยายก็สิ เตรียมผัดผัก อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะใส่ลงไป เดี๋ยวยายสิ สะดุ้งผัก จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง เกี่ยวกระเทียมสะดุ้งผักจักหน่อยเนาะ กะหล่ำกับผักกาดขาวเนาะค่ะ ข้างในยายก็ ต้มมะระ กระดูกหมูอยู่เนาะค่ะเนาะอีกเตาหนึ่ง ยายตั้งกล้องบ่ตรงเนาะค่ะ ตั้งกล้องไม่ตรง หาวิธีตั้งกล้องยังบ่เป็น ยายก็บ่ได้ จับจุดยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ จังใดแน่ ยายสิเอาผักลงไปสะดุ้ง น้ำมันจักน้อย แต่ว่ายายต้มมะระกระดูกหมูไปแล้ว ค่ะ กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเพราะ มีกลิ่นหอมเนาะค่ะยาย กระหล่ำลงไปเนาะค่ะ มาละหลงเหลืออยู่ ทั้งทั้งนี้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ มะระก็เริ่มเดือดแล้ว ยายก็ใส่เกลือลงไปเนาะค่ะ ซีอิ๊วเนาะค่ะ ใส่ ซีอิ๊วหวานจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็สวยงามมาก น้ำตาลหน่อยนึงเนาะค่ะ แล้ว ผักกับเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดหอมกระดูกหมูหมูสามชั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิชิมรสชาติก่อนเนาะค่ะ ว่า เพิ่งมึงหันยายปรุง ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาย ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ กับดอกเกลือเนาะค่ะ อืม นี่จ้าจับฉ่ายยายก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ กระดูกหมูเนาะค่ะเนาะหมูสามชั้นเห็ดหอม ค่ะ มะละผักกาดขาวกะหล่ำปีเนาะค่ะเนาะสุกเรียบร้อยพร้อมกินแล้วค่ะ จับฉ่ายเนาะค่ะมื้อนี้ ฝากชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้ยายลีชาแนลเด้อค่ะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ยายลีแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ